สะใภ้ไฝดำตอนอวสาน จากความเดิมตอนที่แล้ว คุณนายสวยสีนัดลิลลี่ออกมาเจอกันที่ร้านอาหาร หญิงสาวตอบตกลงด้วยความตื่นเต้น และหวังว่าจะได้เจอพีท เธอแต่งตัวสวย แต่เมื่อไปถึงก็พบว่า คุณนายสวยสีมาคนเดียว คุณนายคะ ลิลลี่อยากจะขอโทษเรื่อง ช่างเถอะ ฉันก็ขี้เกียจจะไปรื้อฟื้นให้วุ่นวาย ที่มานี่ก็แค่อยากจะถามตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อมให้เสียเวลาเลยนะ ว่าเธอคิดยังไงกับลูกชายฉัน ลิลลี่รักคุณพีทค่ะ ลิลลี่รีบตอบตั้งแต่คุณนายยังถามไม่ทันจบ แล้วทำไมเธอไปมีผู้ชายคนอื่น ลิลลี่ไม่ได้มีใครนะคะ ไม่เคยรักใครเลยนอกจากเขา ลิลลี่แค่วางแผนทำให้คุณพีทหึง เขาจะได้ให้ความสำคัญกับลิลลี่บ้าง แต่ไม่คิดว่าพีทเขาจะมีคนอื่นได้เร็วขนาดนี้ โอ้ย เรื่องจีวรน่ะ ฉันเป็นคนจัดการเองนั่นแหละ ไม่เกี่ยวกับตาพีทหรอก เอาเป็นว่าถ้าเธอรักลูกชายฉันจริง ฉันก็จะไปสู่ขอเธอกับพ่อแม่ของเธอให้ เธอจะยอมตกลงแต่งงานกับลูกชายฉันหรือเปล่าล่ะ ตกลงสิคะคุณนาย คุณแม่สิ ค่ะ คุณแม่ หนูตกลงค่ะ เรื่องสินสอดไม่ต้องเลยค่ะ ลิลลี่ไม่คิด ฮะ เธอพูดจริงเหรอ เรื่องสินสอดไม่คิดเลยเหรอ จริงสิคะคุณแม่ ลิลลี่ต้องการแค่ตัวกับหัวใจของคุณพีท อย่างอื่นไม่สนละค่ะ แหม เกรงใจจัง ปกติจะแต่งงานลูกชายทั้งที มันก็ต้องเสียค่าสินสอด แต่ไม่เป็นไร เมื่อเธอบอกว่าต้องการแค่ตัวกับหัวใจของลูกชายฉัน ฉันก็ไม่ขัดศรัทธา เดี๋ยวจะทะเลาะกันเอาเปล่าๆ แบบนี้ค่อยเหมาะจะเป็นลูกสะใภ้คุณนายสวยสีหน่อย ไม่ใช่คนเห็นแก่เงิน แต่ลิลลี่มีข้อแม้นะคะคุณแม่ อะไรจ๊ะ แบบนี้ค่ะคุณแม่ ลิลลี่กระซิบบอกคุณนายสวยสี ถึงความต้องการของตัวเอง คุณนายสวยสีเองก็นึกสนุก อยากจะเซอร์ไพรส์ลูกชาย จึงยอมตอบตกลง หลังจากวางแผนเซอร์ไพรส์พีทให้เขาจำแบบไม่รู้ลืมไปตลอดชีวิตกับคุณนายสวยสีแล้ว ลิลลี่ก็ชวนเจเอมมี่ไปเลือกชุดแต่งงาน เธอจะต้องสวยและดูดีที่สุดในวันสำคัญ ชุดนี้สวยไหมคะพี่เอมมี่ พี่ว่าชุดนี้มันแก่ไปนะลิลลี่ ไหนลองชุดใหม่สิ อุ๊ย ไม่เอาไม่เอา ชุดนี้เวอร์วัง low class ชุดนี้ล่ะคะ โอเค ชุดนี้แหละลิลลี่ สวยแล้วใช่ไหมคะ สวยแล้วจ้ะ สวยและดูดีสมเป็นเจ้าสาว 2020 ว่าแต่เจ้าบ่าวเถอะ จะยอมใส่ชุดเจ้าบ่าวหรือเปล่า เจ๊เอมมี่นึกเป็นห่วง ลิลลี่เองก็เช่นเดียวกัน ป่านนี้ไม่รู้ว่าพ่อตัวดีจะยอมตัดชุดเจ้าบ่าวหรือเปล่า ทางด้านคุณนายสวยสีกับแตงอ่อนก็กำลังวุ่นวายกับการจัดเตรียมทำความสะอาดบ้าน จัดตรงแต่งบ้าน แต่ไม่ยอมบอกความจริงกับพีท เพราะทุกคนตั้งใจเซอร์ไพรส์เอาเจ้าสาวมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพีท เขาจะได้จดจำวันสำคัญนี้ไปตลอดกาล แม่กับแตงอ่อนจ้างคนมาทำความสะอาดบ้านทำไมล่ะครับ ทาสีใหม่ด้วย ตัดแต่งต้นไม้ ปลูกต้นไม้อะไรเยอะแยะเต็มไปหมด เราจะมีงานใหญ่อะไรล่ะครับ แหม แม่ก็แค่อยากให้บ้านเราสวย น่าอยู่ และดูดีสมกับเป็นบ้านของดาราดังไง ใครไปใครมาจะได้ไม่อายใคร แม่ไม่กลัวเปลืองเงินแล้วล่ะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อลูก แม่ยอม คุณนายสวยสีบอกแล้วเรียกแตงอ่อน แตงอ่อนนางแตงอ่อน มาวัดตัวคุณพีชสิ วัดตัว วัดทำไมครับ แม่จะสั่งตัดชุดให้ วันเกิดปีนี้ไง ไม่จัดละครับ ผมอยากไปทำบุญเงียบๆมากกว่า เอานะตัดไว้ก็ไม่เสียหาย ไม่ใส่ก็ไว้ใส่ปีหน้า นางแตง แตงอ่อน มาแล้วค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วค่ะคุณนาย แตงอ่อนยิ้มเผลเข้ามา พีททำหน้ายุ่ง ฉันไม่วัดหรอก ใส่ชุดเดิมก็ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ วันเกิดคุณพีททั้งทีต้องหรูหราหมาเห่าค่ะ มาค่ะ นานๆคุณนายไม่งกนะคะคุณพีท นางแตง เดี๋ยวตะแก ตามใจตามใจ อยากทำอะไรก็ทำเถอะครับ พีทบอกอย่างคนหมดอะไรตายอยาก คุณนายสวยสีมองอย่างสงสาร แต่ก็แอบยิ้ม อีกไม่กี่วันหรอก แม่จะเอาของขวัญที่ดีที่สุดมาให้ลูก พีท คุณนายสวยสีไปเจรจาสู่ขอลิลลี่กับพ่อแม่ของเธอ ลูกสะใภ้คนนี้แสนจะถูกใจคุณนาย เพราะฝ่ายหญิงรวยอยู่แล้วจึงไม่คิดค่าสินสอดใดๆ คุณนายเพียงแต่ออกค่าจัดแต่งงานเท่านั้น แถมพ่อแม่เจ้าสาวยังยกบ้านพร้อมที่ดินมูลค่า 20 ล้านบาทให้ ยิ่งถูกใจคุณนายสวยสี เปลี่ยนท่าทีเวลาคุยกับลิลลี่ทันที ว่าไงลูกลิลลี่ทางนั้นเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วจ้าลูกรัก เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ทางนั้นล่ะคะคุณพีทดื้อไม่ยอมวัดตัวหรือเปล่า ดื้อมากแต่ไม่เป็นไร แม่จัดการได้จ้ะลิลลี่ แม่คุยกับใครครับ พีทได้ยินแม่คุยโทรศัพท์แล้วมีชื่อลิลลี่หลุดมาจึงเดินมาถามคุณนายสะดุ้งรีบหันมาปฏิเสธเสียงหลง เปล่าแม่โทรศัพท์สั่งนางแตงให้ซื้อสาลี่เจ้าเก่ามาแม่อยากกิน ครับ แล้วนี่จะไปไหนจ๊ะ ว่าจะออกไปซื้อของส่วนตัวแถวนี้หน่อยครับเดี๋ยวผมมาอ้อแม่ครับมะรืนนี้ผมว่าจะไปเกาหลีนะครับผมมีเรื่องคุยเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่กับทางค่าย มะรืนตายไม่ได้นะพีท คุณนายร้องเสียงหลง ทำไมล่ะครับแม่มีอะไร ก็วันเกิดพีทไงแม่เตรียมจัดงานให้แล้วแม่ไม่ยอมนะ คุณนายสวยสีสั่งเสียงเข้มพีทเลยจำต้องเลื่อนนัดออกไปแต่ก็เกิดความสงสัยนิดๆว่าทำไมแม่กระตือรือร้นในการจัดงานวันเกิดของเขาเป็นพิเศษ แล้ววันแต่งงานที่เจ้าบ่าวไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็มาถึง แขกมากันมากมายพีทเอกถูกบังคับให้แต่งชุดทักซิโด รูปแบบงานทั้งดนตรีทั้งชุด มันเหมือนงานแต่งงานไม่มีผิด แม่ครับผมว่างานมันดูแปลกๆนะครับ แปลกตรงไหนแล้วมามาตามแม่มาแขกมากันเยอะละ แขกหลายคนเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับพีทจีวรเดินมาหาแล้วให้ของขวัญ ยินดีด้วยนะคะพี่พีทมีความสุขมากๆนะคะว่าแต่คุณลิลลี่ไปไหนล่ะคะ ลิลลี่เธอไม่มาหรอกครับ พีทตอบหน้าเศร้า จีวรทำหน้าแปลกใจเพราะในการ์ดก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นงานแต่งงานของพีทกับลิลลี่ ทุกคนเข้ามาแสดงความยินดีกับพีท มาถึงตาคุณนายสวยสีบ้างคุณนายยิ้มหวานๆให้ลูกชายแล้วบอกว่า แม่มีของขวัญจะให้พีทเป็นของขวัญที่แม่ลงทุนไปหลายแสนเลยล่ะ โอ้โห ผมชักตื่นเต้นแล้วสิครับแต่ความจริงแม่ไม่ต้องให้อะไรผมก็ได้แค่แม่อยู่กับผมแบบนี้ผมก็ดีใจแล้ว แม่อยากให้เอาล่ะหลับตาพอแม่นับถึง3ลืมตาเลยนะ1 2 3 เมื่อสิ้นเสียงคุณนาย พีทลืมตาขึ้น ก็เห็นว่าคนที่ปรากฏตรงหน้าก็คือผู้หญิงที่เขาฝันถึงทุกคืน กำลังยืนยิ้มหวานๆในชุดเจ้าสาว ลิลลี่ สุขสันต์วันเกิดและวันแต่งงานของเราค่ะพีท วันแต่งงาน ก็ใช่นะสิคะ เซอร์ไพรส์ไหม ลิลลี่บอกเสียงหวาน พีททั้งตกใจ ทั้งดีใจและคาดไม่ถึง คุณนี่ทำผมแทบบ้ารู้ไหม แบบนี้มันต้องโดนลงโทษ ลงโทษไม่กลัว กลัวไม่ลงค่ะ แบบนี้มันน่า แล้วคุณถูกใจของขวัญชิ้นนี้ไหมล่ะคะ ถูกใจมาก คืนนี้แหละ จะแกะของขวัญไม่ให้เหลืออะไรติดตัวเลย บ้า พูดอะไรของคุณเนี่ย ก็พูดแบบที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาพูดไง ลิลลี่ยิ้มเขิน แล้วก็มีเสียงดังจากทุกคน จูบเลย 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 พีทดึงตัวเจ้าสาวเข้ามากอด แล้วประทับจูบดูดดื่ม หญิงสาวเองก็จูบตอบดูดดื่มเช่นกัน จากนี้ไปเธอจะเป็นของขวัญ เป็นเจ้าสาวที่ดีที่สุดสำหรับเขา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามความรักของเราตั้งแต่ต้นจนจบ นอกจากฉันจะรักพีทแล้ว รู้ไหมว่าฉันรักทุกคนที่ติดตามคลิปเรื่องราวของฉันมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน วันนี้ฉันขอตัวไปเข้าหอกับเจ้าบ่าวก่อน <laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สะใภ้ไฝดำก็มาถึง EP ที่ 14 ตอนอวสานแล้วนะคะ ชอบกันไหมคะ ขอเสียงคนที่เข้ามาดูตั้งแต่ EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 14 หน่อยค่ะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ วันจันทร์นี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษนะคะ นั่นก็คือตอนพิเศษรักต้องอ้วนค่ะ อย่าลืมเข้ามาติดตามชมนะคะ และฝากเข้าไปดูช่องต้นสนฟิล์มนะคะ ลงเรื่องลูกรักลูกชังเอาไว้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ